สวัสดีครับ พบกับ Nokia X10 5G จาก Nokia นั่นเอง เป็นมือถือ 5G ที่เปิดตัวไม่ถึง 6,000 บาทนะครับ และบางร้านเนี่ย ถ้าเก็บโค้ดส่วนลดเนี่ยไม่ถึง 5,000 บาทด้วยซ้ำนะครับ กับสเปคที่เรียกว่าคุ้มสุดๆ ทั้งจอ Full HD Plus Snapdragon 480 5G กล้องมี ZEISS Bokeh Effect ชาร์จเร็วอะไรต่างๆ ครบรวมถึงรองรับ 5G ทุกเครือข่ายด้วยนะครับ โอ้โห สุดๆ เลย และในกล่องเนี่ยก็มีอุปกรณ์เสริมครบนะครับ เคส ฟิล์มแถมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แกะกล่องมาก็เจอเคสอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีwall charge ให้สาย USB รวมถึงหูฟังเป็น small talk นะครับ ซึ่งปกติจะไม่ค่อยแถมกันละ แต่โนเกียยังแถมให้ และเคสเขาเนี่ยเป็นแบบวัสดุรีไซเคิลนะครับ คือทนทานมากๆ แล้วก็ใช้งานได้จริง คือไม่ได้แถมเพื่อให้แถมเฉยๆเนาะ เรื่องของหน้าจอของเขามากับจอ IPS ขนาด 6.67 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus ขอบอาจจะหนาหน่อยนะครับ แต่ขนาดหน้าจอก็ถือว่าใหญ่ใช้งานได้สบายๆนะครับ มีกล้องหน้าเจาะรู Punch Hole อยู่ด้านบนด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ดีไม่เกะกะสายตานะครับ และมี ปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างนะครับ พอเชื่อมต่อเป็น Type C มีหูฟัง 3.5 ครบเลยนะ แล้วก็ฝาหลังเป็นแบบฝาหลังโพลีคาร์บอเนตปกติ ซึ่งของไทยจะเอาเข้ามา 2 สีคือสี Forest Green กับ Mint Green นะครับ ตรงกลางคือกล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล และ macro ด้วยนะครับ ระบบข้างในเข้ามากับ Android 13 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ข้อดีของเขาคือเป็นกึ่งๆ Pure Android ที่มีแอปพลิเคชันติดเครื่องน้อยมากๆนะครับ อยากลงอะไรก็ลงผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้งานลื่นไหล คือแอปขยะมันน้อยมากๆนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีอยู่เหมือนกัน แน่นอนว่าสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ จะเป็นเกมแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ รวมถึงพวกอะไรต่างๆที่ติดมากับเครื่องเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้ทั่วไปแล้วนะครับ พวกเครื่องคิดเลขตัวจัดการไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ไม่ต้องโหลดเพิ่มนะ เพราะว่าทางโนเกียกับ Google เขาก็ใส่มาค่อนข้างครบแล้วในแบบพื้นฐาน แล้วก็มีเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะครับ อย่างพวกเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ย คือสเปคมันโอเคสำหรับการใช้งานแบบ basic แล้วนะครับ สามารถดูกราฟหุ้นได้ เทรดคริปโตอะไรได้นะครับ ดู YouTube ได้แบบเต็มจอเนาะ อันนี้ก็อาจจะมีเรื่องอัตราสัดส่วนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถขยายให้เต็มจอได้ตามแอปพลิเคชัน YouTube เลย แล้วก็สามารถเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ตามปกติเนาะ อย่าง Facebook IG TikTok นะครับ สามารถใช้งานได้และจอใหญ่มาก อันนี้คือข้อดีมากๆเลย ก็สามารถขยายให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้นได้ AnTuTu เนี่ย test ได้ประมาณ 300,000 กว่านะครับ อันนี้คือใช้ Snapdragon 480 5G ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าสเปคเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับDimensity 700 5G นะครับของค่ายอื่นๆเนาะ ส่วน Storage ใช้ UFS 2.0 นะ อันนี้ก็สามารถเล่นเกมได้ค่อนข้างโอเคครับ หลายคนกังวลว่า เอ้ย ชิปมันเก่าหรือเปล่านะครับ สามารถเล่น ROV ได้ลื่นนะครับ แบบเฟรมไม่แทบไม่ตกเลย เล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ
Nice assist. Nice assisting. Legendary! Just blowing everyone away.
Double kill! Your team has destroyed a tower.
แน่นอนว่ารองรับ GPS แล้วก็สามารถจับสัญญาณอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็วดีนะครับ ก็เหมาะกับใช้งานทั่วๆไปนะ เอาไว้นำทางก็ได้ หรือวิ่ง Delivery อะไรต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะรุ่นนี้เนี่ย ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ แต่ใช้ชิปประมวลผลที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับการใช้งาน 5G ใช้ GPS อะไรต่างๆสำหรับกล้องเนี่ยต้องยอมรับว่าถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้มากับความละเอียดที่ 48 ล้านพิกเซล มี ultra wide ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมีโหมดการใช้งานอื่นๆ อย่างพวกDual Side ก็คือถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังเนาะเป็น Dual Camera นะครับ มี Slow Motion มีอะไรต่างๆ ครบ และที่สำคัญคือสามารถบันทึกวิดีโอได้ความละเอียด 1080p 60 เฟรมนะครับ ปกติได้แค่ 30 เฟรมนะสำหรับค่ายอื่นๆนะครับ และโอ้มันมี ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ อย่างที่น่าสนใจคือโหมด Cinematic นะครับ ที่สามารถถ่ายเป็นแบบมุมกว้างพิเศษเนาะ ก็เหมาะกับถ่ายแบบเอาไปใช้ทำ footage หรือเอาไปใช้แบบเป็น production เล็กๆ อะไรอย่างนี้ได้นะครับ และไฮไลท์คือ H-Log Format นะครับ เป็นแบบเอาไปเกลี่ยสีเอาไปแต่งต่อได้ อันนี้เนี่ยปกติมันอยู่ในมือถือราคาแบบหมื่น up 20,000นะหรือ flagship นะ อันนี้มือถือ 5,000 กว่าบาทก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่ แล้วก็คุณภาพรูปถ่ายอะไรต่างๆ ออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คือคาดหวังได้เอาไปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กเอาไปใช้งานแบบเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับ คือมันดูถูกไม่ได้จริงๆอ่ะสำหรับ Nokia X10 5G นะครับ คือเขาใส่กล้องมาค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เรื่องของการจูนสีสันอะไรต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกับ Nokia X10 5G คือราคาเปิดตัวเนี่ยไม่ถึง 6,000 บาท แต่คุณได้อะไรบ้าง คุณได้หน้าจอขนาดใหญ่ Full HD Plus ด้วยนะครับ คือไม่กักเลย แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ย 48 ล้านพิกเซล มีการจูนสีอะไรต่างๆ ค่อนข้างดี มี ZEISS Bokeh Effect สำหรับถ่าย Portrait ด้วย ถ่าย Night ได้ ถ่าย Cinematic ได้ มี S-Log Format เรื่องของ 5G ใช้งานได้ทุกค่ายนะครับ Snapdragon 480 5G ถือว่าใช้ได้ครับ คือสเปคอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่คุณจ่าย 6,000 นะ อันนี้อย่าลืมนะครับ คือเอาไว้เล่นเกมใช้งานทั่วไปได้หมด ลงแอปผ่าน Play Store ได้แน่นอนว่าคุ้มมากๆนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 5999 เนาะ แล้วก็มีส่วนลดอะไรต่างๆ ตามโปรโมชั่น เก็บโค้ด เก็บอะไรต่างๆ เอามาลด เอามาอะไรได้เลยนะครับ คือมันคุ้มจริงๆ กับงบประมาณแบบ 6,000 มีทอนนะครับ และคุณหามือถือ 5G ใช้งานได้ราคาถูกและมีประกันศูนย์ไทยสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ